ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจนเรามีผู้ติดตามถึง สองแสนเก้าพัน Subscribe แล้วนะครับนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับนะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคนคอยช่วยเหลือแน่นอนครับการเงินอยู่ในเรือนอริอ่ะ มันก็ต้องมีเหตุให้ต้อง เสียหายอ่ะ นะครับจับจ่ายใช้สอย นะครับนะชักหน้าไม่ถึงหลัง นะครับคือการเงินมันมีปัญหาสักอย่างแล้วมันมันจบอ่ะนะเขาเรียกว่าเนี่ยกระดุมพระอรินะบางคนก็มีปัญหาเรื่องหนี้สิน นะครับบางคนก็จะเจอเรื่องเสียเรื่องซ่อมทำนู่นทำนี่นะครับของซ่อมเต็มบ้านไปหมดนะครับนะเดี๋ยวนู่นเสียเดี๋ยวนี่เสียเนี่ยชาวราศีมีนจะเกิดอารมณ์แบบงงตัวเองนิดนึงนะช่วงนี้นะ นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มีแต่รายจ่ายนะผมเองก็มีเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะขนาดเราดูดวงเป็นนะแต่เรายังคิดโอ้โห ทำไมมันหนักขนาดนี้นะครับของผมมันเอ่อมันแจ็คพอตหน่อยเพราะว่าผมมีดาวตั้งรับในราศีสิงห์เนี่ย นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะไงมันก็เลยโดนหนักพอสมควร นะครับนะแล้วก็ตอนนี้ยังเนี่ยอัดคลิปอยู่เนี่ยยังปวดหลังปวดตัวอยู่เลยนะนะครับมันเป็นอิทธิพลที่ว่า ดาวไปสัมพันธ์นะครับกับดาวมรณะผม นะครับมันก็เลยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะดวงดาวนี่คือเป๊ะเลยนะอันนี้ถ้าเกิดว่านะครับท่านใดเนี่ยอยากจะอ่านดวงได้หรืออะไรเนี่ยนะครับผมเปิดคอร์สนะในวันที่สองกันยา นะครับลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับนะแล้วถ้าท่านใดไม่มีเวลาเรียนนะมาดูย้อนหลังเอาก็ได้นะก็ได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะนะครับ อีกภพเรือนหนึ่ง นะดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับ สุภะตกอริ นะคำว่าสุภะก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้าสิ่งดีงามใช่ไหม นะพอตกอริเนี่ยนั่นแหละถ้าเป็นเรื่องลักษณะของเสียของซ่อมนะ คุณก็ต้องซ่อมอ่าบางทีเครื่อง ทำน้ำร้อนเสีย อ่าก๊อกน้ำเสียรั้วเสียอะไรเสีย นะคุณก็ต้องไปทำให้มันดีขึ้นไงเพราะว่าสุภาพมันมันแปลว่าความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมนะครับหรือซ่อมแซมให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็จะหมดไปกับอย่างเงี้ยซ่อมของนู่นนี่นั่นนะครับนะเขาเรียกทำทำของที่เสียหายให้มันดีขึ้นอ่าเนี่ยสุภาพอริเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการทำงานนะครับก็เป็นช่วงที่เราต้อง take care ดูแลใจใส่หัวหน้านิดนึง นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะเพื่อนร่วมงานก็จะอาจจะมีการคอมเมนต์กันนิดๆหน่อยๆในเรื่องของ หน้าที่การงานตำแหน่งความรับผิดชอบนะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีหรอกนะบอกได้เลยว่าดาวอังคารตกอริเนี่ย นะส่งผลให้ชาวราศีมีนนี่อ่วมอรไทยนะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับนะเอาละนะครับดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีสิงห์นะหนึ่งถึงสิบเอ็ดเข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์อ่ะเบาหน่อยเพราะเขาฤกษ์ดีนะสิบสองถึงสิบเจ็ดเนี่ยเข้าโจโรฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการต่อสู้แข่งขันวางแผนนะเจ็ดถึงสิบเอ็ดเข้านวางปูเอกอ่ะอันนี้ถือว่าดีนะครับนะเอาละนะครับวันเวลาที่ชาวราศีมีนรอคอยก็คือตอนที่ดาวอังคารย้ายนะผมก็รออยู่เหมือนกันนะดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะครับมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิในราศีกันแล้วนะครับก็เอาละเรื่องเงินเรื่องทองอะไรที่มันติดติดขัดขัดยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะมันดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าโอ้โห ก่อนหน้านั้นนี่เละเทะนะครับนะทีนี้เนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยนะครับหลังจากที่ดาวอังคารย้ายไปในวันที่สิบแปดนะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีเนี่ย นะสิ่งที่ชาวราศีมีนได้คือได้ได้เงินจากคู่สัญญา นะที่เคยติดติดขัดขัดบางคนเป็นนายหน้า นะครับบางคนเนี่ยรอเงินตกเบิกบางคนรอเงินนู่นนี่นั่นก่อนหน้านั้นติดหมดนะครับนะที่อะไรที่มันเกี่ยวคู่สัญญาเนี่ยแห้วหมดเลยนะแต่พอหลังจากย้ายไปเริ่มแล้วเริ่มได้แล้วอ่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะนะครับกระดุมพระอยู่เรื่อยๆปฏิได้เงินจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเคยตกลงอะไรยังไงไว้เคยสัญญาอะไรว่าเริ่มที่จะได้แล้วอะไรต่างๆเข้ามานะความสำเร็จต่างๆมันจะเข้ามาแล้วนะครับเพราะอีภพเรือนมาจากสุภะไง สุภะปัตตานีก็แปลว่าพึ่งพาอาศัยคู่สัญญาได้อ่าได้คู่สัญญาที่มีคุณธรรมนะครับเคยนัดหมายอะไรไว้เขาก็จะให้ในสิ่งที่นะครับเราปรารถนานะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ ครองที่ดีนะครับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็นะครับคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เขาปรารถนาอ่านะคือหลังจากย้ายมานี่ดวงพลิกเลยอะนะครับสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยก็ถือว่า เหมือนกับ ได้รับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็จะอยู่ตัวเนี้ยนะครับนานพอสมควรนะครับนะก็ยินดีด้วย <laughs> แต่ต้องรอย้ายนะนะครับนะเอาละนะครับตอนที่อยู่ในราศีกัน นะครับให้เรามัดระวังหน่อยในช่วงของวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเข้านวางพิษนะครับช่วงนั้นก็เกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ